แบรนด์ที่ดีไม่ได้เกิดจากแคมเปญ ทำไมทำเยอะแต่แบรนด์ไม่โต ถอดระบบคิดแบบ Notion กัน เคยไหมคะทำคอนเทนต์ทุกวัน ยิง ad ก็ยิง ทำโปรก็ทำค่ะ แคมเปญก็จัดใหญ่ แต่สุดท้ายแบรนด์ไม่โตสักที ยอดไลค์ก็มีนะคะ แต่ลูกค้าไม่เชื่อพอจะจ่ายแพงขึ้น
รู้สึกเหมือนกันไหมคะ วิ่งเร็วแทบตาย แต่พอมองดูดีๆ เรายังอยู่ที่เดิม
วันนี้พี่แอนจะพาแกะเหตุผลจริง ว่าทำไมแบรนด์ไม่ขยับ และประโยคเดียวค่ะ ที่จะเป็นแกนของคลิปนี้คือ แบรนด์ที่แข็งแรง ไม่ได้เกิดจากโพสต์เก่งค่ะ แต่เกิดจากระบบความคิดที่ต่อเนื่อง
พี่แอน ณัฐสมณฑ์เป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร
สวัสดีค่ะ นี่คือ 527talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับพี่แอน ณัฐสมณฑ์ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องแบรนด์ที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริงสำหรับทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ วันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์สร้างแบรนด์ให้น่าจำ ตอนนี้ชื่อว่าแบรนด์ที่ดีไม่ได้เกิดจากแคมเปญค่ะทำไมทำเยอะแต่แบรนด์ไม่โต ดูอย่างแบรนด์ Notion เป็นตัวอย่างแบรนด์ที่คิดเป็นระบบ ขอเกริ่นสั้นๆก่อนค่ะ บางแบรนด์ไม่ได้แพ้เพราะขยันค่ะ แต่แพ้เพราะไม่มีระบบความคิด เดี๋ยวพี่แอนจะพาเห็นภาพชัดๆ ผ่านเคสแบรนด์ Notion มาเริ่มเปิดประเด็นกันเลยค่ะทำไมแคมเปญไม่ได้สร้างแบรนด์ เวลาพูดว่าทำเยอะค่ะ ส่วนใหญ่หมายถึงอะไรคะทำโพสต์ทำคลิปค่ะทำโปรทำแคมเปญทำโฆษณาเรียกว่าทำทุกอย่างที่คนบอกว่าแบรนด์ต้องทำแต่ปัญหาคือค่ะ สิ่งเหล่านั้นเป็นกิจกรรมค่ะ ไม่ใช่ระบบความคิด แคมเปญมันเหมือนอะไรคะ ไฟแช็กค่ะ จุดแล้วติดไวค่ะ แต่เป็นไง ฟุบเดียวดับเร็วค่ะ
รู้ว่าคุณกลัว กลัวว่าถ้าหยุดจุดไฟแช็กยอดขายจะมืดสนิททันที แต่ถามจริงๆเถอะ คุณจะนั่งจุดไฟแช็กไปจนตายเลยหรือไง
แต่แบรนด์ที่แข็งแรงจริงๆ ต้องเหมือนเตาไฟค่ะ อาจจะติดช้าหน่อยแต่ให้ความร้อนสม่ำเสมอ และทำให้คนเชื่อได้ในระยะยาว พี่แอนขอวางความจริงข้อเดียวของสัปดาห์นี้ก่อนเลยนะคะ แบรนด์ที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากโพสต์เก่งค่ะ แต่เกิดจากระบบความคิดที่ต่อเนื่องที่สื่อสารออกมาเหมือนเดิม ทุกครั้งที่ลูกค้าเจอเรา มีนักวิชาการด้านแบรนด์อย่างเดวิดแอคเกอร์ค่ะ เคยพูดประโยคสำคัญว่า Brand Identity ลึกกว่า Brand Image มาก มันคือสิ่งที่แบรนด์อยากยืนอยู่ในใจลูกค้าค่ะ
แปลเป็นภาษาแบบคนทำธุรกิจง่ายๆก็คือ แบรนด์ไม่ใช่ภาพที่คนเห็นอย่างเดียวค่ะ แต่คือความหมายที่คนเชื่อว่าเราเป็นใคร และยืนหยัดเพื่ออะไรมานิยาม brand system แบบเข้าใจง่ายๆค่ะ ทีนี้คำถามคือระบบความคิดหน้าตามันเป็นยังไงใช่ไหมคะ พี่แอนเรียกมันว่า brand system brand system คือชุดคำตอบที่คงที่ของแบรนด์ค่ะ มี 4 ข้อนี้ค่ะ คือ 1 ค่ะ เรายืนหยัดเพื่ออะไร core idea หรือ why ค่ะ 2 แล้วค่ะ แล้วอยากให้ลูกค้าจำอะไร meaning หรือ promise ค่ะ 3 ค่ะ เราเลือกทำอะไรและไม่ทำอะไร focus ค่ะ 4 ค่ะ เราพูดด้วยน้ำเสียงแบบไหน voice ค่ะ ถ้า 4 ข้อนี้ชัดต่อให้ทำคอนเทนต์ 10 แบบ คนก็ยังรู้ว่านี่คือแบรนด์เดียวกัน คิดภาพตามนะคะ System คือรากแก้ว ส่วนคอนเทนต์คือใบไม้ค่ะ วันนี้เรามัวแต่รดน้ำที่ใบ แต่รากแห้งสนิทแล้วมันจะโตได้ยังไง แต่ถ้า 4 ข้อนี้ไม่ชัดนะคะทำเยอะแค่ไหนก็กระจัดกระจาย ไม่มีทิศทางค่ะ มาดูเคสแบรนด์ Notion ทำไมแบรนด์ Notion โตแบบไม่ต้องเสียงดัง มาดูเคสจริงกันค่ะ แบรนด์ Notion หลายคนรู้จักว่าแบรนด์ Notion ว่าเป็นแอปจดโน้ตหรือจัดการงาน แต่ถ้ามองแบบแบรนด์ Notion ไม่ได้ขายฟีเจอร์เป็นหลักค่ะ Notion ขายวิธีคิด และพื้นที่ให้คนจัดระเบียบความคิดของตัวเอง ไม่ต้องสนใจว่าเขาขายแอปหรือขายอะไร แต่ดูวิธีที่เขาเงียบแต่ฟาดเรียบ แบรนด์คุณก็ทำแบบนี้ได้ แม้จะขายคุกกี้ก็ตาม ในเอกสารมีประโยคที่สะท้อนปรัชญาชัดมากคือ Notion มีปรัชญาหลักว่าทำให้เครื่องมือกลืนไปกับงาน เพื่อให้ศักยภาพของมนุษย์ได้ทำงานอย่างเต็มที่ Make Tool Invisible Amplify Human Potential และผู้ก่อตั้งค่ะ ชื่ออีวานเจ้าค่ะ เคยพูดว่าเรากำลังสร้างสื่อรูปแบบใหม่สำหรับการคิดของมนุษย์ค่ะ We building a new medium for thinking ค่ะ นี่แหละค่ะคือระบบความคิดของแบรนด์ Notion เครื่องมือที่ดีต้องไม่แย่งซีนจากคนค่ะ แต่ต้องทำให้คิดได้ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้น มาดู 4 หลักฐานว่าแบรนด์ Notion คิดเป็นระบบค่ะ พอมีระบบความคิดที่ชัด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกอย่างสอดคล้องกันหมดนั่นก็คือ 1 ค่ะ ตัว Product ค่ะ สะท้อนปรัชญา แบรนด์ Notion ใช้โครงสร้างแบบบล็อกค่ะ ที่ยืดหยุ่น ให้คนออกแบบระบบงานเองค่ะ ไม่บังคับ Workflow ตายตัว แปลว่าอะไรคะ แบรนด์เชื่อจริงๆว่า แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันค่ะ 2 แล้วค่ะ โตด้วยชุมชนไม่ใช่ด้วยเสียงดังค่ะ แบรนด์ Notion สร้างชุมชน แชร์เทมเพลตแชร์วิธีใช้ ให้คนช่วยกันเก่งขึ้นค่ะ ความผูกพันแบบนี้แข็งแรงกว่าโฆษณา เพราะคุณรู้สึกเป็นไงคะ เป็นพวกเดียวกัน เผ่าเดียวกันค่ะ ข้อ 3 แล้วค่ะ ภาพลักษณ์เรียบแต่น่าจำ ทุกอย่างมินิมอล สงบไม่แย่งความสนใจ นี่คือการทำให้เครื่องมือมองไม่เห็นตามปรัชญาเป๊ะเลยค่ะ 4 แล้วค่ะ คอนเทนต์เน้นสอนไม่เน้นขาย Notion ค่ะทำคอนเทนต์แบบให้ความรู้ สอน productivity และการจัดการความรู้ โจปูชี่ค่ะ เคยพูดไว้ว่าการตลาดคือบอกว่าเราเก่ง แต่ Content Marketing คือทำให้เขาเห็นว่าเราเก่ง แบรนด์ Notion เลยไม่ได้ตะโกนว่าดีที่สุด แต่ทำให้คนใช้แล้วเห็นผล สรุปนะคะ แบรนด์ Notion ไม่ได้ดังเพราะโพสต์ไวรัลแต่ดังเพราะทุกอย่างพูดภาษาเดียวกันทั้งหมดทำไม SME ค่ะ ยิ่งทำยิ่งสับสนเรียกว่าเป็นความเจ็บปวดอย่างชัดๆเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่ SME ไทยกันค่ะทำไมหลายคนยิ่งทำยิ่งสับสน เพราะเราทำแบบนี้ค่ะ วันนี้โพสต์ขายค่ะ พรุ่งนี้โพสต์ให้ความรู้ เอาเลยมาลืมโพสต์ดราม่ากัน วันถัดไปเปลี่ยนโทนใหม่ตามคู่แข่ง มันเหมือนร้านที่เปลี่ยนป้ายหน้าร้านทุกวันนะคะ ลูกค้าเดินผ่าน10 ครั้งก็ยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะร้านนี้ขายอะไร เมื่อวานขายก๋วยเตี๋ยว วันนี้ขายกาแฟซะแล้ว ตกลงร้านนี้เก่งอะไรเนี่ย ไปร้านอื่นดีกว่า เควินเลนเคลเลอร์ค่ะ พูดเรื่องนี้ไว้ที่แนวคิดเรื่อง brand resonance ว่าอะไรรู้ไหมคะ แบรนด์จะแข็งแรงได้ ต้องสื่อสารสอดคล้องจนคนไม่สับสน แล้วค่อยเกิดความผูกพัน สูตรเอาไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ พี่แอนให้แบบฝึกหัดแบบเร็วๆ ที่เอาไปใช้ได้เลยดีกว่า ชื่อว่าเช็คระบบความคิดแบรนด์ใน 3 นาที ตอบให้ได้แบบสั้นๆค่ะ 4 ข้ออีกแล้ว คือ 1 ค่ะ ถ้าลูกค้าถามว่าแบรนด์คุณช่วยอะไรเขา คุณตอบเพียง 1 ประโยคได้ไหมคะ 2 ค่ะ ถ้าลูกค้าจำคุณได้ 1 อย่าง คุณอยากให้เขาจำคุณว่าอะไร 3 แล้วค่ะ คุณมี 1 เรื่องที่ไม่ทำแน่ๆ เพื่อรักษาความชัดไหม 4 ค่ะ ถ้าลูกค้าฟังคุณ 10 คลิป เขารู้สึกว่าเสียงคุณเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าตอบไม่ได้ค่ะ อย่าเพิ่งเพิ่มคอนเทนต์ค่ะ ให้กลับไปสร้างระบบก่อน เพราะถ้าระบบไม่ชัดทำเพิ่มก็แค่เหนื่อยเพิ่มค่ะ มาสรุปวันนี้ค่ะ แคมเปญทำให้คนเห็น แต่ระบบความคิดที่ต่อเนื่องค่ะทำให้คนเชื่อค่ะ Notion เป็นตัวอย่างชัดมากว่าแบรนด์โตได้ โดยไม่ต้องเสียงดังที่สุด แต่ต้องคิดชัดและคิดเหมือนเดิมจนทุกอย่างสอดคล้องกัน และพี่แอนอยากฝากประโยคเดียวค่ะ ไว้ปิดคลิปวันนี้ค่ะ แบรนด์ที่แข็งแรงไม่ได้ชนะเพราะทำเยอะนะคะ แต่ชนะเพราะทำทุกอย่างในระบบเดียวกัน พี่แอนมีเครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกคนทำแบรนด์เป็นระบบได้เร็วขึ้น นั่นคือ e-book 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ หรือคอร์สออนไลน์ Branding 101 plus ค่ะ เป็นคอร์สสร้างแบรนด์แบบพร้อมลงมือทำ สนใจ Inbox เพื่อรับสิทธิพิเศษทันทีค่ะ หรือลองดูรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สรุปวันนี้แคมเปญทำให้คนเห็น แต่ระบบทำให้คนเชื่อ ดูอย่างแบรนด์ Notion
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ